วันนั้นก่อนที่จะเลิกงาน Google I/O 2014 นะคะ บนเวทีเนี่ยก็มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า cardboard ซึ่งก็คือเป็นกับเป็นกระดาษลัง แล้วเขาก็ชูขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าทุกคนในงานเนี่ยจะได้รับ cardboard ไปคนละชิ้น ซึ่งซู่ชิงก็ยังไม่ทันได้ไม่เข้าใจว่ามันพูดถึงอะไร เพราะว่าสมาธิเนี่ยไปอยู่ที่นาฬิกาที่เขาแจกฟรีใช่ไหมคะ แล้วพอเดินออกมาเห็นว่า cardboard คือเป็นแบบนี้จริงๆ เหมือนกับที่เขาพูดบนเวทีก็สงสัยค่ะ ก็เลยไปหยิบมาอันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวซู่ชิงจะมาลองประกอบให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกนะคะ พอได้มาใหม่ๆเนี่ยก็ฉีกเสร็จปุ๊บเปิดออกมา มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เห็นข้างในนะคะ แล้วก็จะมี QR code ให้ดูตรงนี้ อันนี้คือผลผลิตที่จะต้องประกอบให้เสร็จนะคะ นี่เป็น QR code ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากตามกล่องลังธรรมดา ทีเด็ดมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูแล้วมันจะยุ่งยากนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่ามันจะประกอบยังไงได้บ้าง นี่ เขาบอกว่าวิธีการประกอบนะคะ ก็จะเริ่มจากให้เลขเดียวกันไปอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะหาเลข1ก่อน เลข1อยู่ตรงนี้1ก็คือให้เริ่มตรงนี้1กับ1นะคะ จะอยู่ด้วยกัน เอา1มาเสียบเข้ากับ1โอเค เสร็จแล้วเราจะหาเลข2นะคะ วิธีการเสียบมือก็ต้องให้แบบมันเข้าไป โอเค2ต้องอยู่กับ2ดูชิงยังหาโอเค2อยู่ตรงนี้2กับ2ยากไม่ใช่เลยนะเนี่ยนี่ โอเค2กับ2อยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันหลุดออกจากกันง่ายมาก1กับ1 2กับ2ต่อไป3กับ3นะคะ3กับ3อยู่ด้วยกันแบบนี้ แล้วก็4 4กับ4 4กับ4เสร็จแล้วก็5 5จะเป็นก้านที่อยู่ตรงนี้5ใส่เข้าด้วยกันกับ5แล้วก็ปิดลงมาแบบนี้ ตรงที่ปิดนะคะ จะมีเทปกาวให้ ซึ่งเราต้องลอกเทปกาวออกมา
Oh yeah,
ดิฉันจะลอกเทปกาวออกมาเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรง โอเค เราเสร็จไปด้านหนึ่งแล้ว แล้วก็ปิดเข้าไปตรงนี้ก็จะมีเป็นตีนตุ๊กแกให้หนีบปุ๊บ นี่ค่ะผลผลิตของการประกอบ cardboard มันออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันก็พอจะดูออกว่ามันจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ส่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่มันจะไม่สำเร็จถ้าหากปราศจากสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งด้วย สมาร์ทโฟนตอนนี้ต้องใช้เป็นระบบ Android เท่านั้นค่ะ เขาบอกว่าให้เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cardboard ซึ่งพี่ชิงก็โหลดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย พอเปิดแอปพลิเคชัน Cardboard เสร็จแล้วอย่างแรก จะเป็นวิดีโอของการประกอบแบบที่ซู่ชิงทำเมื่อกี้นะคะ เขาจะบอกวิธีการประกอบไว้เรียบร้อยเลย เอาโทรศัพท์วางปุ๊บลงไป แล้วก็ใช้ จับหัว โอเค เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราพร้อมที่จะใช้งานแล้วเรียบร้อย โอเค มีแชทเฮดโผล่ขึ้นมา แล้วก็เปิดมันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็วางโทรศัพท์ลงไปตามที่ เขาบอก คราวนี้ก็แค่ต้องส่องแบบนี้ค่ะ ซู่ชิงจะบรรยายสิ่งที่เห็นให้นะคะ ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นเมนูที่จะเป็นแถวเรียงยาวๆเลย แล้วก็พอเราแบบขยับซ้ายขวาแบบนี้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะขยับตามที่ศีรษะของเราขยับไปแบบนี้ แล้วก็ถ้าหากเราต้องการกดปุ่มอะไรก็ตามใช่ไหมคะ นี่คือวิธีการกดปุ่มค่ะ เป็นการกดปุ่มเลือก ตอนนี้ซู่ชิงกำลังบินอยู่เหนือปารีส ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เพราะว่ามันเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวซู่ชิงจะลองให้ดูนะคะ ว่าต่อให้ เราจะมีความพยายามลองดูกันนะคะ ว่ามันพอจะได้หรือ